ชาวทั่วไต้หวันโกรธ เมื่อโดนฟุตบอลทีมชาติไทยล่าสุดบุกอัดคาบ้านยับไม่เหลือซาก เสียงโห่เสียงตะโกนเสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังระงมทั่วโซเชียลของไต้หวันหลังจบเกมฟุตบอลทีมชาติไทยที่บุกไปถล่มทีมเจ้าบ้านไต้หวันอย่างไม่ไว้หน้า สกอร์ที่ขาดลอยจนแฟนบอลเจ้าถิ่นแทบไม่อยากเชื่อสายตา กลายเป็นเรื่องราวที่กลายเป็นไวรัลทั้งในโลกฟุตบอลเอเชียและในโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่เป็นความภาคภูมิใจของชาวไทยเท่านั้น แต่ยังสร้างแรงสั่นสะเทือนไปถึงแฟนบอลไต้หวันที่ออกมาแสดงอารมณ์กันอย่างดุเดือด ทันทีที่เสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น แฟนบอลไต้หวันจำนวนมากเริ่มโพสต์ข้อความในโลกออนไลน์อย่างเดือดดาล พวกเขาไม่คาดคิดเลยว่าทีมชาติของตนเองจะพ่ายแพ้ยับเยินขนาดนี้ โดยเฉพาะเมื่อเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลของตนเอง หลายคนกล่าวว่านี่ไม่ใช่ไต้หวันที่เรารู้จัก ขณะที่อีกหลายคนยอมรับตรงๆว่าทีมไทยแข็งแกร่งขึ้นมากพวกเขามีระบบมีเทคนิคและมีสไตล์ที่เหนือกว่าอย่างชัดเจน เสียงสะท้อนจากทั้งสองฝั่งจึงกลายเป็นกระแสถกเถียงใหญ่บนโลกออนไลน์ เกมในค่ำคืนนั้นเริ่มต้นด้วยบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความมั่นใจของฝั่งเจ้าบ้าน ไต้หวันวางแผนจะเปิดเกมรุกใส่ตั้งแต่ต้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้าม ทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของกุนซือคนใหม่ที่มาพร้อมแท็กติกทันสมัย สามารถควบคุมเกมได้ตั้งแต่ต้นนาทีแรกๆ ไทยเริ่มครองบอลได้มากกว่า สร้างโอกาสยิงหลายครั้งและไม่นานนักเสียงเฮจากมุมสนามของแฟนบอลไทยที่เดินทางไปเชียร์ก็ดังขึ้น เมื่อทีมชาติไทยสามารถยิงประตูแรกได้อย่างสุดสวย การจบสกอร์ที่เฉียบคมและการประสานงานที่แม่นยำทำให้เกมเริ่มเปลี่ยนทิศทันที หลังจากนั้นไม่นานสกอร์ก็เริ่มไหลเป็นน้ำไทยโชว์ฟอร์มเหนือชั้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งการผ่านบอลการเคลื่อนที่และความเข้าใจในเกมที่ดูเหมือนซ้อมมาดีทุกจังหวะ ขณะที่ฝั่งไต้หวันเริ่มมีอาการประหม่าเสียงแฟนบอลในสนามค่อยๆเงียบลงเมื่อเห็นทีมของตนเองโดนยิงประตูต่อเนื่อง แต่อีกฟากของสนามแฟนบอลไทยกลับส่งเสียงเชียร์ดังกึกก้อง ราวกับอยู่ในบ้านของตัวเอง ในช่วงพักครึ่งเวลาแรกสื่อไต้หวันหลายสำนักเริ่มรายงานว่า ทีมชาติไทยกำลังสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในสนามของเรา พร้อมตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีมชาติของเรา ผู้บรรยายในโทรทัศน์ถึงกับพูดว่านี่คือฟุตบอลที่มีระบบและจังหวะการเล่นระดับสูงจากทีมไทย ขณะที่ผู้ชมในสตูดิโอพยักหน้าอย่างยอมรับ ครึ่งหลังของเกมยิ่งชัดเจนขึ้นไปอีก ไทยไม่ลดความเร็วลงแม้แต่น้อยพวกเขายังเดินหน้าบุกอย่างต่อเนื่องจนได้ประตูเพิ่มอีกหลายลูก การเล่นที่เต็มไปด้วยความมั่นใจทำให้เห็นได้ว่าฟุตบอลไทยกำลังพัฒนาไปอีกขั้น ผู้เล่นแต่ละคนมีความเข้าใจในตำแหน่ง มีการช่วยเหลือกันแอละกันในทุกจังหวะ ไม่ใช่แค่พึ่งพานักเตะคนใดคนหนึ่งเหมือนในอดีต สิ่งที่ทำให้แฟนบอลทั่วไต้หวัน โกรธ ไม่ใช่แค่ผลการแข่งขัน แต่เป็นความรู้สึกเจ็บปวดจากการที่ทีมของตนเองไม่สามารถสู้ได้เลยในบ้าน เสียงคอมเมนต์จากแฟนบอลจำนวนมากสะท้อนอารมณ์อย่างรุนแรง ตัวอย่างเช่น เราเล่นแบบไม่มีหัวใจเลยวันนี้ ทีมไทยเหนือกว่าเราทุกด้านทั้งความฟิตและเทคนิค นี่คือการสอนบอลกลางสนามที่เจ็บปวดที่สุดในรอบหลายปี หรือแม้แต่ทีมไทยไม่ใช่ทีมเล็กอีกต่อไปพวกเขาเล่นเหมือนทีมในระดับท็อปเอเชีย ในขณะเดียวกันคอมเมนต์จากแฟนบอลชาติอื่นๆ ก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาในโพสต์ต่างๆ โดยเฉพาะจากเพื่อนบ้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นเวียดนามมาเลเซีย อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ที่ต่างก็แสดงความคิดเห็นอย่างตื่นเต้น หลายคนชื่นชมผลงานของทีมไทยและมองว่านี่คือสัญญาณว่าฟุตบอลอาเซียนกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ไทยเล่นได้ดีกว่าที่เคยเห็นในหลายปี หนึ่งในแฟนบอลเวียดนามเขียนไว้ พวกเขามีความมั่นใจและสไตล์ที่ชัดเจนมาก นี่คือทีมที่เราต้องระวังในการแข่งขันระดับภูมิภาคแน่นอน ส่วนแฟนบอลมาเลเซียบางคนถึงกับพูดว่า เราเคยแพ้ไทยมาแล้วหลายครั้งแต่คราวนี้ไทยดูเหนือกว่าแม้กระทั่งในระดับเอเชีย ไม่ใช่แค่ในอาเซียน เสียงชื่นชมเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงการยอมรับในศักยภาพของทีมชาติไทยในปัจจุบัน ทางฝั่งสื่อไต้หวันเองเริ่มมีการวิจารณ์โค้ชและระบบของทีมอย่างหนัก มีบางสำนักพาดหัวข่าวแรงว่า ความพ่ายแพ้ที่น่าอับอายต่อไทยในบ้านของเราเอง พร้อมเรียกร้องให้สมาคมฟุตบอลไต้หวันปรับโครงสร้างใหม่ หลายบทความวิเคราะห์ถึงความต่างระหว่างระบบเยาวชนของไทยและไต้หวัน โดยชี้ว่าไทยมีการลงทุนในเยาวชนและลีกในประเทศอย่างจริงจัง ขณะที่ไต้หวันยังไม่มีกลไกพัฒนาที่ต่อเนื่อง ในทางกลับกันสื่อไทยกลับเต็มไปด้วยความชื่นชมและความภูมิใจ หลายสำนักข่าวลงพาดหัวอย่างตื่นเต้น ทีมชาติไทยถล่มไต้หวันถึงถิ่น ไทยโชว์คลาสเหนืออัดเจ้าบ้านยับ พร้อมชื่นชมผลงานของนักเตะดาวรุ่งหลายคนที่เล่นได้อย่างโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นจังหวะการเลี้ยงที่เฉียบคม การจ่ายบอลทะลุช่องที่แม่นยำหรือการยิงประตูที่เฉียบขาดทุกอย่างสะท้อนให้เห็นถึงยุคใหม่ของฟุตบอลไทยที่กำลังเติบโตขึ้นอย่างมั่นคง สิ่งที่แฟนบอลไทยชื่นใจที่สุดคือการเห็นทีมชาติเล่นอย่างมีระบบและความมั่นใจ ทุกจังหวะการเล่นดูมีเป้าหมายไม่ใช่แค่การเตะเพื่อป้องกันหรือรอจังหวะสวนกลับ แต่เป็นฟุตบอลเชิงรุกที่สวยงามและมีประสิทธิภาพ ความร่วมมือระหว่างนักเตะรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ดูลงตัวอย่างน่าทึ่ง หลายคนเริ่มพูดกันว่านี่อาจเป็นยุคทองลูกหนังไทยที่กำลังจะกลับมา หลังเกมนักเตะทีมชาติไทยหลายคนให้สัมภาษณ์อย่างถ่อมตัว พวกเขาบอกว่าชัยชนะนี้มาจากการทำงานหนักของทุกคน เราเคารพคู่แข่งและรู้ว่าไต้หวันเป็นทีมที่มีศักยภาพ แต่วันนี้เราทำได้ดีกว่าในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ขณะที่โค้ชทีมชาติไทยกล่าวเสริมว่า นี่เป็นเพียงก้าวแรกเรายังต้องพัฒนาอีกมากเพื่อไปให้ถึงระดับเอเชียอย่างแท้จริง คำพูดเหล่านี้สร้างความประทับใจให้แฟนบอลไทยทั่วประเทศ ในโลกโซเชียลมีเดียของไทย #ไทยถล่มไต้หวันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟุตบอลทีมชาติไทยพุ่งขึ้นติดเทรนด์ทันทีคลิปไฮไลท์ของเกมนี้ถูกแชร์อย่างมหาศาล ทั้งใน TikTok Facebook และ X Twitter โดยมีคอมเมนต์แนวชื่นชมล้นหลาม เช่น ทีมไทยเล่นได้สมบูรณ์แบบมาก นี่แหละฟุตบอลที่เรารอคอย สุดยอดแห่งความภูมิใจของคนไทย แต่ขณะเดียวกันในฝั่งไต้หวันกลับตรงกันข้ามโพสต์ในเพจฟุตบอลของพวกเขาเต็มไปด้วยเสียงตำหนิ ทั้งต่อระบบการฝึกซ้อมความพร้อมของนักเตะไปจนถึงการจัดการของสมาคมฟุตบอล มีแฟนบอลบางรายถึงขั้นโพสต์ว่าเราแพ้แบบหมดรูป เราไม่แม้แต่จะยิงเข้ากรอบได้มากพอด้วยซ้ำ อีกคนเขียนว่าทีมไทยเล่นเหมือนทีมจากโลกอื่นเลย พวกเขาเร็วกว่าแม่นกว่าและมีความมุ่งมั่นกว่ามาก บางคอมเมนต์ถึงกับกล่าวประชดประชันว่า ถ้าเรายังเล่นแบบนี้อีกหน่อยอาจแพ้ทีมเยาวชนของไทยก็ได้ ความรู้สึกผิดหวังและโกรธแค้นปะปนกันจนกลายเป็นกระแสในสังคมออนไลน์ของไต้หวัน หลายคนเรียกร้องให้สมาคมฟุตบอลไต้หวันปรับปรุงครั้งใหญ่ พร้อมทั้งเสนอแนวคิดว่าควรเชิญผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศมาช่วยวางระบบใหม่ เพื่อให้ทีมชาติสามารถแข่งขันได้ในระดับเอเชีย สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือแม้แฟนบอลไต้หวันจะรู้สึกโกรธและผิดหวัง แต่พวกเขาก็ยอมรับในความยอดเยี่ยมของทีมชาติไทย หลายคอมเมนต์แสดงความเคารพและชื่นชม เช่น ทีมไทยสมควรชนะพวกเขาเล่นอย่างมีระเบียบและสปิริต ผมดูฟุตบอลมาหลายปีนี่เป็นครั้งแรกที่เห็นไทยเล่นได้แบบยุโรป ทีมของพวกเขาเติบโตขึ้นจริงๆ คำพูดเหล่านี้สะท้อนว่าความพ่ายแพ้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของคะแนน แต่ยังเป็นบทเรียนใหญ่สำหรับวงการฟุตบอลไต้หวันด้วย ในอีกมุมหนึ่งชัยชนะครั้งนี้ของทีมชาติไทยสร้างแรงบันดาลใจให้แฟนบอลในประเทศอย่างมาก หลายคนเริ่มกลับมาให้ความสนใจกับฟุตบอลไทยอีกครั้ง หลังจากที่ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากในอดีต แฟนบอลรุ่นเก่าที่เคยเห็นยุครุ่งเรืองของทีมไทยในอดีตก็ออกมาชื่นชมว่า นี่คือฟอร์มที่ทำให้เราหวังเห็นไทยกลับไปยืนบนเวทีใหญ่ระดับเอเชียอีกครั้ง สิ่งที่ตามมาหลังจากนี้คือกระแสการพูดถึงอนาคตของทีมชาติไทยอย่างคึกคัก ทั้งเรื่องการเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันรายการต่อไป การพัฒนานักเตะเยาวชนและการสร้างระบบลีกให้เข้มแข็งขึ้น หลายคนเชื่อว่าชัยชนะเหนือไต้หวันครั้งนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ด้านนักวิเคราะห์ฟุตบอลในเอเชียให้ความเห็นว่า ทีมชาติไทยในปัจจุบันมีความสมดุลทั้งเกมรุกและเกมรับ จุดเด่นคือการเชื่อมเกมระหว่างแดนกลางกับแนวรุกที่ลื่นไหล และการมีนักเตะที่สามารถสร้างสรรค์โอกาสได้หลายคน ทำให้ทีมไม่ต้องพึ่งพานักเตะคนใดคนหนึ่งเหมือนในอดีต อีกทั้งยังมีความแข็งแกร่งทางจิตใจที่เห็นได้จากการเล่นในเกมเยือนซึ่งเต็มไปด้วยแรงกดดันแต่ยังคงทำผลงานได้ยอดเยี่ยม เกมนี้อาจถูกจารึกในประวัติศาสตร์ว่าเป็นวันที่แฟนบอลไต้หวันโกรธแต่แฟนบอลไทยภูมิใจที่สุด มันไม่ใช่แค่ชัยชนะในสนามฟุตบอล แต่เป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพ ความมุ่งมั่นและจิตวิญญาณของทีมชาติไทยที่กำลังมุ่งหน้าสู่การยกระดับในเวทีเอเชีย และในขณะที่แฟนบอลไต้หวันยังคงถกเถียงและตั้งคำถามถึงอนาคตของทีมตนเอง แฟนบอลไทยกลับมองเห็นความหวังใหม่ที่สดใสกว่าเดิม หลายคนเชื่อว่าหากทีมชาติไทยสามารถรักษามาตรฐานนี้ไว้ได้ และพัฒนาอย่างต่อเนื่องวันหนึ่ง ช้างศึกอาจก้าวขึ้นไปอยู่ในกลุ่มทีมชั้นนำของเอเชียได้อย่างแท้จริง ชัยชนะในเกมนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงผลการแข่งขันธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่านยุคสมัยของฟุตบอลไทย ที่เริ่มก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆและมุ่งสู่ความยิ่งใหญ่ในอนาคต พร้อมกับทิ้งร่องรอยแห่งความเจ็บปวดไว้ให้กับฝั่งตรงข้ามอย่างไต้หวันที่ไม่มีวันลืมได้ง่ายๆ เสียงเฮของแฟนบอลไทยในคืนนั้นยังคงดังก้องอยู่ในใจของทุกคน มันคือเสียงแห่งความภาคภูมิใจ เสียงของความพยายามที่ไม่สูญเปล่า และเสียงที่บอกว่า ฟุตบอลไทยกลับมาแล้ว